6 สาเหตุทุเรียนเล็กใบเหลือง หลายๆคนสอบถามผมมานะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่เริ่มทำสวนทุเรียน ที่ยังไม่เข้าใจในระบบของการทำสวนทุเรียนนะครับ ซึ่งก็ใช้วิธีในสิ่งที่ตัวเองเคยปลูกไม้ยืนต้นอื่นๆนะครับ มาดูแลสวนทุเรียน จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนใบเหลือง ไม่มีการเจริญเติบโต และก็ทยอยตายในที่สุดนะครับ จริงๆแล้วสาเหตุของการเกิดใบเหลืองของทุเรียนปลูกใหม่นะครับ มีหลายสาเหตุมาก เราจะมาวิเคราะห์สาเหตุหลักๆกัน สาเหตุแรกก็คือใส่ปุ๋ยมากจนเกินไป เกษตรกรหลายๆคนนะครับ ปลูกไม้ยืนต้น อยากให้ต้นไม้งาม อยากให้พืชงาม ก็เร่งการให้ปุ๋ยมากเกินความจำเป็น จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนใบเหลือง และก็ทิ้งใบ ดังนั้นนะครับ อยากให้ทุเรียนงาม อยากให้ต้นไม้งาม โดยการเพิ่มปริมาณการให้ปุ๋ย เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ อย่าใส่ปุ๋ยเยอะ และอย่าใส่ปุ๋ยบ่อย ยิ่งในสภาพอากาศที่ร้อน และก็แล้งอย่างนี้นะครับ ความชื้นในดินน้อย ถ้าหากให้ปุ๋ยเยอะจะทำให้เกิดการสะสมของปุ๋ยในดินมาก ทำให้เกิดดินเค็ม และทำให้ทุเรียนใบเหลืองได้ การให้ปุ๋ยทุเรียนต้องให้หลังการปลูก 1 เดือน หรือเมื่อทุเรียนมีการแตกใบอ่อน การที่ทุเรียนแตกใบอ่อนนั้นหมายความว่ารากสามารถหาอาหารได้แล้วนะครับ และให้ปุ๋ยครั้งต่อไปเมื่อมีการแตกรอบใบใหม่ ใส่ปุ๋ยครั้งละ1กำมือก็พอ แต่ถ้าให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ยังมีใบเหลืองอยู่ให้หยุดทำการให้ปุ๋ยสักระยะ และปรับการให้ปุ๋ยน้อยลง ให้พอกับความต้องการของพืช และเมื่อพืชตอบสนองการให้ปุ๋ยจะมีการเจริญเติบโตได้ดี และก็เจริญเติบโตได้เร็วขึ้น สาเหตุที่2นะครับก็คือรดน้ำมากจนเกินไป อย่างที่เคยบอกนะครับ เกษตรกรหลายๆท่าน อยากเห็นทุเรียนงาม ก็เพิ่มปริมาณปุ๋ยเพิ่มการให้น้ำ นั่นคือการเข้าใจผิดมหันต์นะครับ แม้ทุเรียนจะเป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก แต่ก็ใช่ว่าทุเรียนจะชอบน้ำขัง การให้น้ำมากจนเกินไปจะส่งผลต่อระบบรากของทุเรียน ซึ่งจะเป็นหนึ่งสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่า จึงทำให้เกิดใบเหลือง และก็ทิ้งใบ และอาจทำให้ทุเรียนตายได้ในที่สุด ในส่วนของการแก้ไข การให้น้ำนะครับ ในระยะแรกของการปลูกควรให้น้ำ 2-3 วันต่อครั้ง โดยการปล่อยน้ำครั้งละ 20-30 นาที โดยหลักการที่ผมกล่าวมานะครับ มันไม่เป็นสูตรตายตัว สามารถปรับไปเข้ากับสภาพของดินในแต่ละพื้นที่นะครับ เช่นถ้าเป็นดินทรายก็อาจจะเพิ่มปริมาณ และก็เพิ่มระยะเวลาการให้น้ำขึ้น แต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับ ก็อาจจะลดปริมาณ และก็ระยะเวลาในการให้น้ำลง และก็แหล่งน้ำนะครับ ก็ควรเป็นแหล่งน้ำที่สะอาด ไม่มีความเป็นกรดเป็นด่าง ไม่มีความเป็นน้ำกร่อยหรือว่าน้ำเค็ม เพราะว่าน้ำเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการใบเหลืองได้นะครับ สาเหตุที่ 3 ก็คือเกิดจากการรองก้นหลุมก่อนปลูก จริงๆแล้วนะครับทุเรียนปลูกใหม่ไม่ควรรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยคอก ซึ่งจะมีผลต่อระบบรากของทุเรียน เมื่อรากสัมผัสกับความร้อนของปุ๋ยจะทำให้ระบบรากเสียหาย สิ่งเดียวที่สามารถรองก้นหลุมได้ก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันการเข้าทำลายของเชื้อราไฟทอปธอรานะครับ สาเหตุที่ 4 ก็คือไม่ตัดรากขดก่อนปลูกนะครับ การปลูกทุเรียนควรทำการตัดรากขดก่อนปลูกทุกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตัดรากขดจะทำให้ทุเรียนเกิดอาการนั่งแท่น คืออาการจะโตก็ไม่โต จะตายก็ไม่ตาย ใบเหลืองอยู่อย่างนั้นตลอดนะครับ สุดท้ายก็ต้องปลูกใหม่ปลูกซ่อมนะครับ สาเหตุที่ 5 ก็คืออุณหภูมิ ด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยที่มีอุณหภูมิสูงในช่วงนี้นะครับ ถ้าหากอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศา จะทำให้ทุเรียนเกิดอาการใบเหลือง และถ้ามีความรุนแรงขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการซันเบิร์น ควรทำสแลนบังแดดให้กับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ นี่ก็คือ 5 สาเหตุของอาการใบเหลืองเบื้องต้นนะครับ ก็เกษตรกรสามารถนำไปศึกษาแล้วก็ปรับให้เข้ากับสวนของตัวเอง นี่แหละครับ อะไรมากก็ไม่ดี น้อยก็ไม่ดี สิ่งสำคัญก็คือความพอดี มัชฌิมาเดินทางสายกลางดีที่สุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตร สุดท้าย เช่นเคยก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรไทยร่ำรวยร่ำรวย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ